ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri แอบรักคุณประธานตอนที่สิบเจ็ดชอบให้รุก อืม ขวัญจิราครางแผ่วเบาในลำคอรู้สึกว่าร่างกายเริ่มร้อนรุ่มขึ้นทีละน้อย จูบของทั้งคู่ดำเนินต่อไปจนกระทั่งคีติกาจำต้องถอนริมฝีปากออกมาเพราะรุ่นน้องสาวต้องการอากาศหายใจ แต่คีติกากลับรู้สึกว่ามันยังไม่พอเพราะเธอต้องการมากกว่านี้ จมูกเรียวคมและริมฝีปากได้รูปจึงกดจูบลงที่ลำคอระหงอีกครั้ง สูดดมเอากลิ่นน้ำหอมประจำตัวของหญิงสาวเป็นกลิ่นหอมละมุนของดอกไม้นานาพันธุ์ที่เธอชอบเหลือเกิน ในขณะที่มือเรียวก็ยังคงไม่หยุดลูบไล้ร่างกายนุ่มนิ่มของรุ่นน้องสาวจนขวัญจิราต้องเอ่ยเรียกเสียงสั่น พะ พี่คีคะ หอมเหลือเกินขวัญ รู้ตัวบ้างไหมพี่ชอบกลิ่นของขวัญจัง คีติกาบอกอย่างเคลิบเคลิ้มพร้อมกับมือเรียวที่เริ่มเคลื่อนต่ำลงไปจนกระทั่งถึงเรียวขาขาวที่โผล่พ้นจากชายชุดเดรสที่ตอนนี้มันร่นขึ้นด้านบนเยอะทีเดียว คีติกาลูบไล้อย่างเบามือ และนั่นจึงทำให้ขวัญจิรามีปฏิกิริยาด้วยการหนีบขาเข้าหากัน พี่คี หืมอย่าค่ะ ขวัญจิราเอ่ยห้ามเสียงสั่นเมื่อรู้สึกว่ามันเริ่มจะเลยเถิดไปกันใหญ่แถมที่นี่ยังเป็นห้องทำงานของเขาอีก คีติกาเหมือนได้สติเธอผละออกจากลำคอขาวผ่องที่สูดดมกลิ่นกายหอมหวานเมื่อครู่ก่อนจะเงยหน้าสบประสานดวงตากับดวงตากลมโตที่เต็มไปด้วยความปรารถนาไม่ต่างกัน คีติกาขบกรามแน่นเมื่อต้องกักเก็บอารมณ์ของตัวเอง ถ้าหากไม่ติดว่าขวัญจิรามีขอบเขตที่ให้ไว้แล้วแล้วก็ สาบานเลยว่าถ้าจะร่วมรักกับรุ่นน้องสาวบนโต๊ะทำงานนี้แน่ จูบเมื่อกี้ดูเหมือนจะไม่มีการพัฒนาเลยนะ เย็นนี้สงสัยคงต้องติวเข้มกันใหม่แล้วละ และขวัญต้องเป็นคนเริ่ม คีติกาเสนออย่างเจ้าเล่ห์ส่วนขวัญจิราก็ช้อนสายตามองด้วยใบหน้าแดงก่ำ ขวัญเหรอคะ ก็ใช่น่ะสิ บางทีฝ่ายหนึ่งก็ชอบให้อีกฝ่ายรุกนะ ยิ่งจูบเก่งๆยิ่งชอบ คีติกาตอบกลับ ขวัญจิราจึงแอบคิดในใจว่าเป็นเขาคนเดียวหรือเปล่านะที่ชอบให้อีกฝ่ายรุกแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกไปนอกจากตอบรับ เหรอคะ ใช่แล้ว เย็นนี้พี่จะสอนให้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ คีติกาพูดเสร็จก็ขยิบตาส่งให้ขวัญจิราอย่างเจ้าเล่ห์ ส่งผลให้หัวใจของรุ่นน้องสาวเต้นกระหน่ำแรงไม่น้อย ขวัญจิราจึงรีบบอกลาและขอตัวออกไปก่อนจะรีบออกจากห้อง ไม่กล้าแม้กระทั่งสบตากับธนาที่ยืนอยู่หน้าประตูเธอรีบลงลิฟต์มายังชั้นทำงานของตัวเองโดยที่หัวใจยังเต้นแรงยิ่งใกล้กันแบบนี้เธอก็ไม่รู้ว่าจะต้านทานเสน่ห์ของเขาไปได้อีกนานแค่ไหน ยิ่งใกล้ก็ยิ่งรู้สึกว่าสิ่งที่เคยฝันเอาไว้มันช่างเหมือนจริงเหลือเกิน แม้สิ่งที่ทำให้เธอกับเขาได้ใกล้ชิดกันนั้นคือข้อตกลงที่เขาจะสอนประสบการณ์รักให้กับเธอก็ตาม ตลอดเวลางานทั้งวันสติของขวัญจิราไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่นักเพราะมัวแต่คิดเรื่องการเรียนการสอนกับติวเตอร์ผู้มากล้นด้วยเสน่ห์แพรวๆอีกทั้งยังเป็นรักข้างเดียวของเธอมาโดยตลอด ยิ่งคิดใบหน้าหวานก็ยิ่งแดงระเรื่อขึ้นจนโดนทัก ไม่สบายหรือเปล่าขวัญ ทิพประภาเพื่อนร่วมงานที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆเอ่ยถามอย่างเป็นห่วง อะ เออปะเปล่าจ้ะ แต่หน้าเธอแดงมากเลยนะ อีกอย่างเมื่อเช้าคนเขาก็เมาส์กันให้แซดว่าท่านประธานเรียกเธอไปพบเหรอ มีอะไรหรือเปล่า ทิพประภาเอ่ยถามอย่างอยากรู้ทันทีและขวัญจิราก็รู้ว่าถ้าหากเพื่อนคนนี้รู้ คนก็รู้กันทั่วบริษัท ถือว่าเป็นการอธิบายให้คนทั้งบริษัทฟังก็แล้วกัน และแน่นอนว่าเหตุผลเธอก็ต้องโกหกอยู่แล้วจะให้เธอพูดตรงๆเรื่องสอนแล้วก็คงได้เป็นที่ครหาแน่ๆไม่มีอะไรนี่ท่านประธานแค่ถามฉันเรื่องงานเฉยๆ จริงเหรอ ทิพประภาเหมือนไม่แน่ใจ จริงสิแล้วท่านประธานจะเรียกฉันไปด้วยเรื่องอื่นทำไมกัน ขวัญจิราถามกลับ ใครๆต่างก็รู้ว่าเธอกับท่านประธานสนิทกันขนาดไหน เธอรู้จักกันมาตั้งนาน ทิพประภาพูดออกไปตามตรงส่วนขวัญจิราก็หัวเราะออกมาเบาๆ ก็แค่รู้จักกันเฉยๆไม่มีอะไรหรอกนา ฉันขอไปห้องน้ำก่อนนะ ขวัญจิราเอ่ยบอกเพียงเท่านั้นก่อนจะลุกขึ้นและเดินเข้าไปในห้องน้ำที่อยู่ในแผนก เมื่อเธอเข้ามาแล้วสำรวจมองตัวเองก็พบว่าใบหน้าของเธอแดงก่ำจริงๆไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่ประภาถึงทัก ตื่นเต้นจัง ขวัญจิราพึมพำกับตัวเองเบาๆเพียงแค่คิดว่าจะได้ใกล้ชิดกับเขาอีกครั้งเธอก็แทบจะระเบิดตัวเองตายด้วยความเขิน แต่นี่เขาบอกว่าจะสอนอีกถึงเธอจะรบเร้าให้เขาสอนเองก็เถอะแต่ก็อดที่จะอายไม่ได้เหมือนกัน ขวัญจิราพยายามสงบสติอารมณ์ในห้องน้ำเพื่อที่จะได้กลับไปทำงานต่อ เมื่อจัดการตัวเองเสร็จแล้วหญิงสาวจึงใช้เวลาที่เหลืออีกสองชั่วโมงด้วยการเคลียร์งานเพื่อที่จะได้เลิกงานเร็วและได้กลับไปเตรียมตัวก่อนก็ยังดี พอถึงเวลาเลิกงานขวัญจิราเก็บกระเป๋าเรียบร้อยเตรียมจะกลับบ้านแต่ในระหว่างที่กำลังลงลิฟต์มาถึงชั้นล่างเธอก็ได้รับโทรศัพท์จากคีติกาซะก่อน สวัสดีค่ะ ขวัญจิรากรอกเสียงลงไป ขวัญกลับด้วยกันสิพี่รออยู่ข้างล่าง ขวัญจิรารู้สึกตกใจเล็กน้อยและชะเง้อมองออกไปด้านหน้าบริษัทก็พบว่ารถคันหรูของประธานสาวจอดเอาไว้อยู่แล้ว อย่าเลยค่ะ ยังไงก็ต้องกลับด้วยกันอยู่แล้วจะมัวเสียเวลานั่งรถไปเองทำไมกัน คีติกาเอ่ยถามอย่างไม่เข้าใจ เออ แต่ แต่คนอื่น ขวัญจิราเกริ่นเท่านี้ และดูเหมือนปลายสายจะเข้าใจ พี่จะไปจอดรอก่อนถึงป้ายรถเมล์ก็แล้วกัน คีติกาบอกเท่านั้นก่อนจะวางสายไป ขวัญจิราตั้งท่าจะปฏิเสธ แต่ดูเหมือนจะไม่ทัน เพราะเขาวางสายไปเสียแล้ว และนาทีถัดมาเธอก็เห็นว่ารถยนต์คันหรูของเขาขับออกไปจากบริเวณหน้าบริษัท หญิงสาวถอนหายใจเล็กน้อยเมื่อไม่มีทางเลือกเธอจึงสาวเท้าเดินออกไป และพอพ้นบริษัทก็พบว่ารถของเขาจอดรออยู่ก่อนถึงป้ายรถเมล์จริงๆ เมื่อขวัญจิราเดินเข้าไปใกล้จะถึง ธนาลูกน้องคนสนิทของคีติกาก็ลงมาเปิดประตูและโค้งให้อย่างสุภาพ จนเธอต้องรีบก้มศีรษะให้เล็กน้อยด้วยความเกรงใจ ก่อนจะรีบแทรกตัวเข้าไปด้านในเพราะกลัวคนเห็น ทันทีที่เธอเข้ามานั่ง บานประตูรถก็ถูกปิดลง ตามด้วยเสียงของคีติกา ผู้เป็นทั้งเจ้านาย ทั้งรุ่นพี่คนสนิท และตอนนี้ยังมีตำแหน่งเพิ่มเข้ามา เป็นครูสอนประสบการณ์สยิวให้กับเธออีก หิวหรือยัง อยากทานอะไรก่อนไหม ยังไม่หิวเลยค่ะ ขวัญจิราเอ่ยตอบตามตรง ส่วนคีติกาก็พยักหน้ารับเล็กน้อย ปกติเธอเป็นคนไม่เคยถามผู้หญิงคนไหนเลย ถ้าหากไม่นับยลดา แต่สำหรับขวัญจิราแล้ว เธอเห็นหญิงสาวเป็นรุ่นน้องคนสนิท จึงใส่ใจเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ที่หญิงสาววิ่งเข้าวิ่งออก สร้างความร้อนรุ่มให้เธอ ทั้งในความฝันและความจริง เธอยิ่งสนใจหนักขึ้นมากกว่าเดิม ทั้งสองไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากนัก และเพนท์เฮาส์สุดหรูของคีติกาก็อยู่ห่างจากบริษัทเพียงแค่ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีก็มาถึง และไม่นานขวัญจิราก็ได้เข้ามาเหยียบในห้องของคีติกาอีกครั้ง พอเห็นโซฟาจู่ๆหญิงสาวก็หน้าแดงขึ้นมา แม้จะผ่านมาได้สองวันแล้ว แต่ก็ยังอดที่จะอายไม่ได้ อยากดื่มอะไรไหม คีติกาเอ่ยถาม ขณะที่วางเสื้อสูทเอาไว้ที่พนักโซฟาตัวเล็ก น้ำเปล่าก็ได้ค่ะ คีติกาพยักหน้ารับ ก่อนจะเดินหายไปทางห้องครัว และไม่นานก็กลับออกมาพร้อมกับแก้วน้ำ ก่อนจะยื่นให้ขวัญจิรา หญิงสาวจึงเอ่ยขอบคุณเบาๆ พลางจิบน้ำเล็กน้อย คีติกาจับจูงมือบางของขวัญจิราข้างที่ยังว่างอยู่ ให้เดินไปนั่งที่โซฟาตัวเดียวกันกับที่เธอเสียจูบแรกให้เขา เมื่อนั่งลงแล้ว ขวัญจิราก็วางแก้วน้ำเอาไว้ที่โต๊ะกระจก เอาล่ะ วันนี้เราจะเรียนอะไรกันดีนะ คีติกาเอ่ยถามอย่างเจ้าเล่ห์ ตลอดทั้งวันมานี้ เธอคิดแต่ว่าจะสอนอะไรขวัญจิราดี มันมีมากมายอยู่ในหัว แต่สุดท้ายก็ต้องจบลงด้วยการพับโครงการ เพราะถ้าหากทำอย่างที่เธอคิด มันคงจะเลยขอบเขตที่ขวัญจิรากำหนดเอาไว้แน่ๆ มา ไม่รู้สิคะ ขวัญจิราตอบกลับและก้มหน้าลงเพื่อซ่อนความเขินอาย คีติกาอมยิ้มก่อนจะเชยคางมนของรุ่นน้องสาวขึ้น รู้ไหม เรื่องพวกนี้น่ะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ อย่าเขินอายไปเลย ถึงแม้คีติกาจะพูดแบบนั้น แต่มันก็ไม่ได้ช่วยทำให้ขวัญจิราเขินอายน้อยลงเลยสักนิด เธอกลับอายหนักขึ้นกว่าเดิมที่สบตา คีติกาอมยิ้ม ก่อนจะขยับกายเข้าไปนั่งใกล้กับขวัญจิรามากขึ้น หญิงสาวทำท่าจะถอยห่าง แต่ก็ถูกเธอรั้งเอาไว้เสียก่อน จากนั้นคีติกาจึงปล่อยมือจากคางมนของรุ่นน้องสาว